สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม Summoners War Chronicles กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่มันจะมาในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเตรียมตัวรับมือเวลาที่ patch เหล่านี้มันอัปเดตเข้าเกมมานะครับ ก็ผมบอกเลยว่าข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ถ้าคนที่ได้ดูเนี่ยได้เปรียบคนที่ไม่ได้ดูแน่นอนนะ ก็สำหรับอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของ patch อัปเดตต่อไปนะครับ ที่น่าจะมาในอาทิตย์หน้านะ ซึ่งพอเราลองมาดู spoil นะครับ ที่ทีมงานเขาได้ปล่อยออกมาเนี่ยเขาบอกว่าในสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนเมษายนนะครับ จะมีการปล่อย map ใหม่จู่โจม map ใหม่ และเนื้อหา PVP แบบใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ไปเจอข้อมูลจากช่อง The Chronicle Farmer นะครับ ว่า map ใหม่ที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเด็ดเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับกำลังขาดแคลนเงินใช่ปะแล้วคือ map ใหม่ที่มาเนี่ยมันจะเรียกว่า Hero Area ครับนี่นะ Hero Area ตรงนี้นะครับ ซึ่ง Hero Area เนี่ยมันก็จะมีเมืองนะครับทุกเมืองเลยเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันจะมี quest นะครับรายสัปดาห์เพิ่มเติมมาครับแล้วไอ้ quest รายสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีหลาย quest นะครับซึ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือ quest รายสัปดาห์ตรงนี้เนี่ยมันได้เงินเยอะมากๆเพื่อนๆก็ถ้ามาดูนะครับ quest ของลูเดลินนะอันนี้เนี่ยได้เงิน 180,000 โกนะครับต่อสัปดาห์นะเพียงแค่เพื่อนๆต้องไปทำภารกิจตรงนี้นะครับให้ครบก็จะสามารถรับเงินได้ 180,000 โกครับซึ่งไอ้ 180,000 โกเนี่ยอันนี้แค่เมืองลูเดลินเมืองเดียวนะครับแน่นอนว่าเมืองอื่นเนี่ยก็มีเหมือนกันหมดเลยนะครับเงินที่ได้อะไรพวกนี้เนี่ยคือเท่ากันหมดเลยนะเมืองละ 180,000 โกนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆทำครบนะครับทั้ง 5 เมืองเพื่อนๆจะได้เงินถึง 900,000 โกทุกสัปดาห์เลยนะครับเท่านั้นยังไม่หมดเพื่อนๆไอ้ quest ตรงนี้เนี่ยมันแยกตัวละครด้วยครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆใช้ทั้ง 3 ตัวละครนะครับคีน่าคริฟแล้วก็ออเบียไปทำ quest ต่างๆเหล่านี้เนี่ย1สัปดาห์นะครับเพื่อนๆจะสามารถรับทองได้สูงถึง2,700,000 ทองเลยครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า quest เนี่ยมันมีเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมพูดแค่จากที่ผมเห็นนะซึ่งไม่แน่มันอาจจะมี quest ที่ได้ทองเนี่ยข้างล่างตรงนี้อีกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับตั้งแต่วันนี้ก็คือเพื่อนๆจะต้องไปเล่นตัวละครหลักนะครับทั้ง 3 ตัวให้มันเลเวล60ครับเพราะรู้สึกว่าไอ้ Hero Area ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเลเวล60นะครับและแน่นอนวิธีที่จะเลเวล60 ไวที่สุดนะครับก็นี่เลยเพื่อนๆเอาตัวรองนะครับแล้วก็ เอา monster หลักของเราเนี่ยไปลงวิถีการผจญภัยเพื่อนๆพยายามลงชั้นสูงที่สุดให้ได้นะครับเพราะว่า EXP ที่ได้ต่อรอบเนี่ยมันสูงมากนะครับเนี่ยดูดิ 27,845 เลยนะครับแล้วก็ยิ่งช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับมันจะมี Hot Time ที่จะได้ EXP เพิ่มเติมอีกนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีนะครับที่จะเก็บเลเวลตัวรองนะและก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟาร์มตัวรองนะครับอย่าลืมมาแช่บ่อออนเซ็นด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะได้ EXP นะครับเวลาเคลียร์ dungeon เพิ่มเติมด้วยนะซึ่ง EXP ที่ได้ตรงนี้นะครับมันจะได้ตามขั้นของวัตถุดิบที่เพื่อนๆใช้เป็นสมุนไพรอาบน้ำนะครับก็ถ้าเกรดสูงสุดสีม่วงเนี่ยจะได้เพิ่มถึง 8% เลยครับก็สำหรับการเตรียมตัวแรกนะครับจบไปก็สำหรับการเตรียมตัว monster ที่ใช้สู้กับบอสนารากะนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะพอรู้ระดับหนึ่งแล้วล่ะเพราะหลายช่องส่วนมากก็ทำกันเยอะนะครับถ้าให้ผมแนะนำง่ายๆนะสำหรับสายฟรีนะครับผมจะแนะนำตัวละครที่ทุกคนมีละกันก็สำหรับตัวแรกก็จะเป็นน้องมาฟนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถ taunt แบบหมู่นะครับที่จำเป็นต้องใช้ในการเคลียร์ mechanic ของ map นะครับส่วนตัวที่2นะครับตัวละคร damage ผมก็จะแนะนำเป็น ก็คาลัมบิสเลยครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเคลียร์ได้จากเนื้อเรื่องในเกมนะครับมันแจกฟรีเลย build สาย Attack Speed นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะเพราะมันมีความสามารถตีทะลุ defense อยู่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัว support จะเป็นตัวละคร4ดาวครับอันนี้ทางเกมก็แจกเหมือนกันนะกับน้องลูลูนะครับก็สำหรับใครที่ไม่มีสาย healer ดีๆนะครับอย่างเช่นพวกนกแก้วน้ำหรือสาวน้อยเวทมนต์ท่านน้ำนะครับก็สามารถมาใช้น้องลูลูตัวนี้ได้นะโอเคก็สำหรับบอสนารากะนะครับผมเอาสั้นๆง่ายๆแค่นี้แล้วกันแล้วก็ต่อมาผมจะมาพูดถึงการอัปเดตในอนาคตหน่อยนะสำหรับตรงนี้นะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยมันจะเอาเข้าเกมมาเมื่อไหร่นะครับ ก็อย่างแรกกิจกรรม Mythical Summon Festival นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามันแจกหนักแจกเยอะมากๆเพื่อนๆเพียงแค่เราต้องเอา scroll ส้มนะครับอันเนี้ยไปเปิด gacha นะครับแล้วก็ถ้าเราเปิดครบตามที่กำหนดจะสามารถรับของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับซึ่ง mileage ของมันเนี่ยมันจะแจกของรางวัลนะครับทุกๆ50สุ่มเพื่อนๆก็ถ้าดูจากนี้นะตอนที่250ใช่ป่ะได้เพชร 6,000 พอสุ่มเพิ่มอีก50นะครับเป็น300ได้ scroll ส้มนะครับมาอีก10อันแล้วก็สุ่มไป350ได้เพชรอีก 6,000 แล้วพอสุ่มถึง400นะครับได้เป็น scroll การันตี 4-5 ดาวนะครับอีก1อันนะซึ่ง max สุดของกิจกรรมนี้เนี่ยจากที่ผมจำได้นะคือ 2,000 สุ่มครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยมันก็จะวนนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะจนถึง 2,000 ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าไม่รีบจริงๆผมแนะนำว่าให้เก็บ scroll ส้มไว้ก่อนนะครับเพราะถ้ามาสุ่มตอนกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โคตรคุ้มค่านะก็ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับของเซิร์ฟ NA นะครับตอนที่กิจกรรมนี้เข้ามาเนี่ยมันมาพร้อมกับกิจกรรมจินน้ำนะแต่ว่าของเราเนี่ยจินน้ำมาแล้วแต่กิจกรรมนี้มันยังไม่มานะครับก็เรื่อง scroll ส้มจบไปนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นข้อมูลจากช่อง X นะครับ ผมเพิ่งไปเจอมาเลย แล้วก็คิดว่า ควรเอามาบอกไว้ก่อนนะสำหรับในอนาคตเนี่ยมันจะมีร้านค้าพิเศษนะครับ ขายของตามระดับเลเวลบัญชีด้วยเพื่อนๆ ซึ่งของที่จะได้เนี่ยโคตรดีครับ ลองดูที่เลเวล10นะครับ สามารถใช้ 150 เพชรซื้อ scroll ส้มได้นะครับ อันนี้เนี่ยซื้อได้ 1 ครั้งต่อ1 account ใช่ป่ะ แต่อันที่เด็ดเนี่ยคืออันนี้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆปลดถึงเลเวล40นะครับ เพื่อนๆจะสามารถใช้เงิน 100,000 โกซื้อ scroll ส้ม 10 อันได้ทุกเดือนนะครับ อันนี้ reset ทุกเดือนนะ แล้วก็ถ้าถึง 45 จะได้โก 200,000 โกนะครับ ฟรีทุก week และที่เด็ดครับ ถ้าเพื่อนๆเลเวลบัญชีถึง 50 นะครับ จะสามารถรับ scroll แสงมืดการันตี 5 ดาว ได้ฟรีเลยครับ 1 อัน บอกเลยว่าต่อให้ดวงซวยขนาดไหนเนี่ย ทุกคนก็มีโอกาสนะครับที่จะได้แสงมืด 5 ดาวนะ ซึ่งผมเนี่ย <laughs> น่าจะต้องมาหวังแสงมืด 5 ดาวจากตรงนี้แหละ แล้วก็ด้านล่างนะครับที่น่าสนใจก็จะมีตอนเลเวล 40 นะครับ ได้การันตี 5 ดาวนะครับ 1,500 เพชร แล้วก็ 45 นะครับ อันนี้จะเหมือนตอนเลเวล 40 เลย จะสามารถซื้อ scroll ส้มนะครับ ได้ทุกเดือนนะครับในราคา 200,000 ทองนะ ก็ถ้าเพื่อนๆปลดถึง 45 ได้นะครับ บัญชีเลเวลเนี่ย เท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้ scroll ส้มฟรีทุกเดือนนะครับ20 อันเพิ่มเติมนะ นอกจากนี้เลเวล 50 นะครับ ก็สามารถมาซื้อที่ reset พรได้เพิ่มเติมด้วยเลเวล 55 นะครับเดวิมอน 2,500 เพชรแดง ซื้อได้เพิ่มเดือนละ 1 ตัวนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกัน ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่สำคัญเพื่อนๆ ที่อยากจะให้ดูอีกทีนะครับ ก็คือด้านหลังสุดครับ ตรงนี้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลเวลถึง 75 85 แล้วก็ 95 นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เพชร 30,000 เพชรแดงนะครับ เพื่อซื้อ scroll การันตี 5 ดาวแสงมืดได้เพิ่มอีกรวม 3 ใบด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ reset อะไรนะครับ ซื้อได้แค่อย่างละครั้งเดียวเท่านั้นนะ และสำหรับวิธีการเพิ่มเลเวลบัญชีเนี่ยเพื่อนๆ ก็ไม่ยากครับ เพื่อนๆเพียงแค่ต้องไปอัพเลเวล monster ใน ID ของเรานะครับ เพราะ EXP ของเลเวลบัญชีนะครับ มันจะได้ตามขั้นอัปเกรด monster ใน ID เรานะ หรือถ้าเกิดใครที่เป็นสายเปย์นะครับ ก็อาจจะเร็วหน่อยเพราะว่าสายเปย์เนี่ยมันจะมีเหรียญพิเศษเพิ่มเติมนะครับ เวลาที่เพื่อนๆใช้จ่าย ซึ่งตรงนั้นก็สามารถเอามาอัพเลเวลบัญชีได้เหมือนกันนะ แต่เพื่อนๆสายฟรีเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไป คือถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ถึงนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอมีแนวทางแล้วแหละว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงก่อนที่ patch ใหม่จะเข้านะครับ แล้วก็ไปลองบริหารจัดการวางแผนทรัพยากรใน ID กันให้ดีนะครับ กับอีเวนท์ที่จะมาต่อไปในอนาคตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Like Subscribe กดติดตามช่องของผมนะครับ พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。時。